Let me be your fantasy. Won't you be my fantasy? Welcome to my fantasy. I'll take you to ecstasy.
ค่ะก็รู้สึกยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าดาริ่งเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเลอซาช่าตลอดเวลา เดี๋ยวพูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเอามาม้วนผมก็ได้ คือเราใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มี นวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ มาแนะนำให้กับลูกค้า แล้วก็ให้กับคนที่ ได้ใช้ตลอดเวลาอย่าง
อยากจะให้เลอซาช่านะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการม้วนผมทำผมอะไรเซ็ตผมต่างๆ ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป และเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเรียกพวกอุปกรณ์เหล่านี้ว่าเลอซาช่ากันหมดแล้วทั้งประเทศนะคะ
ก็อย่างที่บอกคือเราใช้มานานตั้งแต่แบบแรก ๆ ที่เลอช่าออกสินค้ามาเลย แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ พอเขาเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ลองแบบลองใช้มาเรื่อยก็เลยรู้สึกว่า มันตอบโจทย์เราได้คือสามารถทำเองได้ง่าย แล้วก็เปลี่ยนทรงผมได้แบบหลากหลายสไตล์จริง ๆ
จริงๆรู้จักมานานมากนะ เพราะว่าเลอซาช่านี่แทบเป็นแบรนด์แรกๆ ถ้าเกิดคิดถึงเครื่องอุปกรณ์ทำผมเนี่ย ในมันแบบหลายปีมาแล้วก็คือต้องนึกแต่เลอซาช่าก่อนอันดับแรกอ่ะเพราะว่าเขามีมานานแล้วก็คุณภาพเขาดีอะครับ
และของคุณนะคะ
ก็รู้จักมานานมากตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่จำความว่าทำผมได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้จักเลอซาช่ามาก่อนเลย
แล้วนี่ทำผมมาเองหรือเปล่าคะ
ทำเองเบาๆค่ะ ด้วยเลอซาช่า
ก็รู้จักมานานแล้วนะครับ แล้วก็ คอนเซปต์ง่ายๆของเลอซาช่าก็ 7 วัน7ทรงใช่ไหม เดี๋ยวเราอันนั้นคอนเซปต์เดิมใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรครับ คุณเปลี่ยนทรงผมได้ทรงผมก็เปลี่ยนคุณได้
Ecstasy. Fantasy. Ecstasy. I'll take you to ecstasy.